สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยเรื่องเบาๆเกี่ยวกับเรื่อง เครื่องบดกาแฟที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ย นะฮะจะเห็นหลายตัวเลยนะฮะ ช่วงนี้เนี่ยเวลาเราไปทานกาแฟหรือร้านกาแฟที่ไหนเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่า มีหลายร้านเลยทีเดียว ที่มีเครื่องบดกาแฟเนี่ยมากกว่า1เครื่องขึ้นไป นะครับ ทำไมยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยนะ เวลาเปิดร้านจะต้องมีเครื่องบด2เครื่องหรือ3เครื่องนะครับ จำเป็นไหมที่จะต้องมีนะครับ นั่นแหละเราจะมาคุยกันในเรื่องนี้ นะครับ สิ่งที่ทำให้ร้านกาแฟเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องบดนะครับเพิ่ม เป็นตัวที่2ตัวที่3หรือตัวที่4บางร้านมี 5-6 ตัวก็มีนะครับผมเคยเห็นมากที่สุด9ตัว นะเข้าไปเนี่ย เห็นเครื่องเรียงอยู่ข้างหลังเนี่ย9ตัว อลังการเลยทีเดียว มันทำให้เรามีความรู้สึก ชื่นชมร้านกาแฟร้านนั้นเลยนะว่าโอ้โห คุณท่าทางจะขายดีมาก แล้วในแต่ละเครื่องบดนะครับเขาก็จะเขียนนะฮะที่โถเลยว่า <coughs> เครื่องบดของเขาเครื่องนี้นะ ใส่เมล็ดกาแฟอะไรไว้บ้าง นะ ใส่เม็ดกาแฟอาราบิก้า 100% blend นะกี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเม็ด specialty จากบราซิลโคลัมเบียเอธิโอเปียเคนยานะฮะหรือประเทศอื่นๆที่เขามี นะครับ ถามว่าในการเลือกใช้เครื่องบด นะตัวที่2หรือตัวที่3เนี่ย นะเราควรที่จะต้องมีเกณฑ์ นะในการเลือกใช้เครื่องบด อย่างไรนะ จำเป็นที่ต้องเป็นสเปคเดียวกันกับเครื่องบด ทั้งหมดเดียวกันเลยหรือเปล่า นะฮะ ผมบอกว่าเครื่องบดนะ <coughs> ปัจจุบันนะครับ ราคาไม่ใช่ถูกๆนะครับ เครื่องบดเนี่ยซึ่งหลายๆคนน่ะนิยมที่จะใช้เครื่อง on demand แบบนี้ นะฮะ ตัวหนึ่งก็มีเกือบเกือบ 30,000นะฮะ ตัวหนึ่งเนี่ยเกือบเกือบ 30,000นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เครื่องบดเนี่ย ตัวละ 30,000เนี่ย3ตัวเนี่ยเงินแสนแล้ว นะครับมันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะ ลงทุนหนักซะเหลือเกิน นะอันนี้เราจะนะมาลองหา คำตอบกันดูว่า แล้วจำเป็นไหมครับที่เครื่องบด ตัวที่2ตัวที่3จะต้องเป็นเครื่องบดใหญ่เช่นเดียวกันนะ ผมบอกได้เลย ไม่จำเป็น นะฮะ <coughs> ในการเปิดร้านของคุณเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะร้านกาแฟในบ้านเรานะครับในเมืองไทยเนี่ย เมนูที่คุณขายดีที่สุด ผมรับประกันได้คือกาแฟเย็น นะฮะกาแฟเย็นเนี่ยเป็นเมนูที่ออกประมาณ 60-90% ของแต่ละร้านเลย ร้านไหนอยู่ใน location ที่ต่างชาติเข้ามาเยอะเนี่ย ร้านนั้นก็จะขายกาแฟร้อนได้เยอะเป็นพิเศษนะครับ ส่วนร้านไหนที่เป็นร้านที่เป็น local ทั่วๆไป นะ 80% เป็นกาแฟเย็น แน่นอนครับคุณจะต้องมีกาแฟหลักตัวหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นกาแฟ blend นะฮะ การเลือกใช้เครื่องบดถ้าสมมุติว่าคุณจะมี นะฮะ เครื่องบดหลายๆตัวนะฮะ อาจจะเป็นว่าตอนนี้เรามีอยู่ตัวหนึ่งแล้วแหละนะแต่ว่าเรากำลังคิดว่าอ่ะ คนมักจะมาถามว่ามีเม็ดกาแฟอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้ไหม นะ มีเม็ดกาแฟอาราบิก้า 100% ที่จะทำอะไรแบบต่างๆแบบนี้หรือเปล่า นะฮะแน่นอนครับการบดการเลือกเครื่องชงกาแฟเย็น กับกาแฟร้อนเนี่ยมันจะต้องเป็นเครื่องที่ นะฮะ บดไม่เหมือนกันนะครับ บดไม่เหมือนกันบดต่างกัน นะฮะคุณจะเอามาเครื่องบดตัวเดียวเนี่ย มาเปลี่ยน กาแฟ ใส่เดี๋ยวใส่ตัวนั้นเดี๋ยวใส่ตัวนี้ ไม่ได้นะครับ นั่นทุกๆครั้งคือคุณจะสูญเสีย ผงกาแฟที่คุณจะต้องบดทิ้งเวลาเคลียร์เครื่องนะ อันนั้นเป็นเงินเป็นทอง นะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ครับ ให้คุณหาเครื่องบดตัวหนึ่ง เป็นเครื่องบดหลักนะฮะ เครื่องบดหลักก็คือเลือกเครื่องชนิดกาแฟเนี่ย ที่คุณชงมากที่สุดแหละนะฮะกาแฟเย็นเข้มข้นหวานมันเนี่ย นะใช้ตัวใหญ่เลย คุณอาจจะใช้เป็นแบบ มีโถพักเป็นมาตรฐานสากล นะโดยทั่วๆไปแล้วก็มาสไลด์ตัวนี้จ่ายผงกาแฟออกมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งผมค่อนข้างจะแนะนำนะฮะในสไตล์แบบนี้มากที่สุด เนื่องจากเวลาที่ลูกค้าเข้ามาแน่นๆเนี่ย ลูกค้า 4-5 คนคุณจะต้องชงต่อเนื่อง5แก้ว10แก้วเนี่ย ระหว่างที่คุณกำลังชงเนี่ยคุณสามารถปล่อยเครื่องบดเนี่ยให้รันไปได้เลยนะฮะ มันก็จะทุ่นเวลาในการทำงานของเราอีกเยอะ ในขณะที่ร้านของท่านที่ใช้เครื่องบดแบบ on demand เนี่ย ท่านก็จะต้องมาบดแต่ทุกครั้งไปนะยืดอย่างเงี้ยนะฮะใช่นะ หนึ่งช็อตของเครื่องเนี่ยนะฮะ ถ้า single shot เนี่ยมันใช้เวลาประมาณ 3-4 วินาทีเท่านั้นเองนะฮะ ถ้าเครื่องเฟืองบด75 มิล 80 มิลเนี่ย แทบจะเรียกว่าหายใจยังไม่ถึง3ครั้งเลยคุณก็ได้1ช็อตแล้วนะ เพราะฉะนั้นนี่คือความเร็วของการบดนะครับ มันก็แลกมากับ ราคาค่าเครื่องนะ ตัวหนึ่ง 3-4 หมื่นบางยี่ห้อ ราคาเป็นแสนเลยนะฮะ <coughs> ผมเห็นบางร้านเลยตั้งเอาไว้2เครื่องเนี่ยเครื่องจบด2เครื่องนี่ร่วม 200,000 เข้าไปแล้วนะจำเป็นไหมที่ต้องทำแบบนั้น ผมบอกว่านะฮะ ก็อยู่ที่กระเป๋าใครนะครับ ถ้าท่านมีความเชื่อมั่นอย่างนั้นท่านอาจจะลงทุนไปได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้านะเราใช้เครื่องบดแบบทั่วไปธรรมดา เครื่องบดตัวแรกเป็นเครื่องบด64 มิล เครื่องบดตัวที่2เป็นเครื่องบด ไซส์50 มิลนะ ผมบอกว่านี่ต่างหากคือสิ่งที่ น่าจะทำมากที่สุด64 มิลกับ54 มิลเนี่ยในการบด1ช็อตกาแฟเนี่ย นะฮะ เร็วผิดกันนะครับ นะท่านดู64 มิลของเครื่อง on demand ตัวนี้ใช้เวลาแค่4 วินาทีท่านได้1ช็อตนะ ผมจะลองบดให้ดูนะถ้าเป็น50 มิลเนี่ย นะ50 มิลเนี่ย ความเร็วเนี่ยจะต่างกันเท่าไหร่อ่ะลองดูนะ เดี๋ยวผมจะหาตะแกรง1ช็อตดู นี่นะฮะ โอเค นะ เราก็จะบด นะ1 single shot นะฮะตะแกรง single shot นะครับเดี๋ยวผมจะลองบดให้ท่านดูนะครับว่ามันจะใช้เวลากี่วินาที เครื่องบดตัวนี้เป็น Obel Pasente นะครับซึ่งสามารถ ที่จะบดได้เวลาเราเอาช็อตวางปุ่มปั๊บเนี่ยมันจะบดเลยยกขึ้นก็คือมันจะหายไป นะอ่ะลองช่วยจับเวลาให้ผมทีนะ ลองดูนะครับ 1 2ท่านดูนะ ท่านดูครับกี่วินาที นะดูเองนะอยู่ดูหน้าจอเนี่ย เพียงแค่นี้ท่านสามารถชงกาแฟ1 single shot ได้แล้ว นะ ไม่ได้ทำให้เสียเวลามากมายก่ายกองเลยนะครับไม่ได้ทำให้เสียเวลามากมายก่ายกอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ เครื่องบด Pulsante 13,000 บาทนะฮะ กับเครื่องบด on demand 29,000 บาท ท่านลองดูสินะถ้าท่านใช้ตัวนี้3ตัวเนี่ยนะครับ เงินแสนแน่นอนแต่ท่านใช้ตัวนี้มาเสริม2ตัว ท่านประหยัดงบประมาณอีกเท่าไหร่ นะหลักวินาทีที่ต่างกันนี่ให้ดูเฟืองบด นะ64 มิลเฟืองบดขนาดนี้เดี๋ยวแกะมาให้ดูเปรียบเทียบท่านจะได้เห็นชัดๆเลยนะฮะ ท่านจะได้เห็นชัดๆเลย ตัวนี้ เป็นเฟืองบดของโอเบลพานเซนเต้นะฮะตัวนี้ก็คือเฟืองบดของ64มิล เห็นไหมฮะ ระยะเวลาต่างกันหลักวินาที ท่านลองไปคิดดูนะครับว่าท่าน นะลงทุนแบบนี้ท่านคุ้มค่าไหม นะฮะเพราะกาแฟร้อนเนี่ยที่ท่านจะบดเป็นตัวที่2ยอดวันหนึ่งนะฮะผมเชื่อไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก นะฮะช่วงนี้อะไรประหยัดได้ เราก็ควรประหยัดนะครับ เพื่อให้ได้ทุนมันคืนมาไวๆ ในอนาคตท่านอาจจะซื้อเครื่องบดตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง นะใส่เฉพาะบราซิลโคลัมเบียเอธิโอเปียอีก5เครื่องก็ยังได้เลย เห็นไหมฮะท่านใช้เงินอย่างชาญฉลาดนะครับ อยากให้ท่านลองพิจารณา ในแง่มุมนี้ดูนะ ไม่จำเป็นที่ต้องไปใช้เครื่องบดแพงๆนะครับเพราะทุกๆเครื่องเฟืองบดมันก็คืออย่างนี้เหมือนกันนะครับ นะฮะไม่จะแพงแค่ไหนก็ตามเฟืองบดเหมือนกัน นะฝากให้ท่านไปเป็นหนึ่งไอเดีย เอาไปคิดแล้วก็ตัดสินใจ จะได้ไม่ต้องไปลงทุนมากมายก่ายกอง นะครับ สำหรับวันนี้ ก็ มีเรื่องที่จะมาคุยกับท่านเพียงเท่านี้แหละนะเป็นการแชร์ไอเดียกัน นะฮะก็ฝากท่านพิจารณาด้วยนะครับ หากท่านมีอะไรที่อยากจะนะฮะทราบอยากให้ผมทำคลิปเรื่องอะไรนะ มาโพสต์ได้นะครับมาแจ้งมาผมยินดีที่จะ จัดทำให้ท่านได้รับฟัง นะครับ สำหรับวันนี้กราบลาไปก่อนนะครับขอให้ท่านโชคดีทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ